สวัสดีจ้าทุกคนค่ะ วันนี้โตโต้พาทุกคนชมถนนหนทางวิวทิวทัศน์ตอนใต้ประเทศสเปนนะคะ ส่วนมาก ทัวร์กลุ่มเดียวกันนะคะ ก็มี 18 คนส่วนมากเขาจะไม่ชอบนั่งหน้ารถค่ะ โตโต้เองก็จะชอบนั่งหน้าดูวิวทิวทัศน์เรื่อยไป บางคนเขาก็กลัวนะคะ กลัวความหวาดเสียว กลัวการลงเขาขึ้นเขาลงหุบนะคะ แต่โตโต้เองชอบมากค่ะ ภูมิประเทศแต่ละประเทศก็แตกต่างกันไปนะคะ แต่ทางสเปนส่วนมาก ริมถนนริมทางลวกกลางถนนจะมีดอกไม้สวยๆเรียงไปแถวเลยทีเดียวนะคะ
Admit that I'm afraid
มองไปก็เพลินเลยทีเดียวค่ะ สลับกับภูเขาเหล่ากาเหมือนทางภาคเหนือบ้านเราเมืองไทยเลยนะคะ ชีวิตคือการท่องเที่ยวค่ะ ขอให้เราเปิดหูเปิดตาเปิดใจมองไปในโลกกว้าง เราก็จะได้เห็นของสวยงาม ธรรมชาติสร้างขึ้นมนุษย์สร้างขึ้นนะคะ
Around it. I need to
เราก็จะวนไปเรื่อยๆนะคะ
It's just so
ถ้าตีแล้วรวมแล้วความไกลความห่างก็คงเที่ยวเหมือนเราเที่ยวทั่วภาคเหนือหรือว่าเที่ยวทั่วภาคอีสานก็ว่าได้นะคะ บางเมืองก็ห่างกันเป็นร้อยกิโลเมตรเลยทีเดียวค่ะ
My heart won't let it rest, but you
ดอกไม้ริมทางสีเหลืองสวยงามมากนะคะ ตามเนินเขานะคะ ไม่รู้ดอกอะไรนะคะ
Admit that I'm afraid if I let go
ชมวิวทิวทัศน์ด้วยกันไปเพลินๆเลยนะคะ เนินเขาเทือกเขาสลับกันไปค่ะ ตรงนี้ก็ถือว่า เทือกเขาไม่ได้สูงเท่าไหร่นะคะ เราก็ไปเรื่อยๆเที่ยวลงเที่ยวขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
Keep on forgiving.
ก็ถือว่าสวยงามแตกต่างกับทางบ้านเรานะคะ
I'm afraid if I let go
ต้นไม้ที่มองเห็นอยู่นู่นก็คือต้นโอลีฟนะคะ เป็นไร่เป็นฟาร์มเลยทีเดียวค่ะ เป็นไร่เป็นฟาร์มสลับกับภูเขาเลยทีเดียวเหมือนทางเหนือบ้านเรา ปลูกข้าวเป็นขั้นบันไดนะคะ ทางนี้ก็เป็นไร่โอลีฟนะคะ ที่เขาทำสบู่โอลีฟทำน้ำมันนะคะ นี่แหละค่ะ ติดถนนหนทางเลยทีเดียวนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นดอกไม้นะคะสองฝากฝั่งค่ะ แล้วก็เกาะกลางถนนนะคะ ก็ดอกไม้สวยงามเลยทีเดียวค่ะ ชมกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนจบคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ยาวมากเท่าไหร่ค่ะ ขอบคุณทุกคนจ้า
My heart, my love, my life, the price is hard to find, find the price. There's no air left to breathe. Shine a light I can see.